อ๋อ
ที่เห็นเอาเงาผู้ใดวะเงากูคืออยู่พี้บัดเงาผู้ผู้ใดซั้น
อืม
โอ
โอ้้เป็นเงาย่างน้ำกรดเลย
เป็นเงา
มีสองเงาเลย
มีสองเงาเอ้า
เอา
เงาไผวะเงากูคืออยู่พี้
เออ
เงากูตาทั้งสี่ตาเบิ่ง
อืม
โอ้โธ
เงาไผวะ
อืม
แต่ว่าสิก้าวบันไดแล้วก็จะก้าวไปปึ๊บปิดประตูปึ้ง
อ
โอื้
ม
เอ๊ะ
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีน้องไผ่ครับผม
อ่า ผมเอายินดีน้ำหนองไผ่เลขเข่าลางไห่มาหกสองเกือบถืออีกใครมันลงแต้มหนึ่งผีบอกคนคนบอกขึ้นอ่ากะสีได้คือกันแต่ผู้บางคนไปซื้อได้ฮอดสามตัวตีลูก
จ้ะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดจังไดก็ได้สามตัวลูก
จักยังบ่
โอ้อันที่แรกๆเลยหั่นลูกอันผู้เพิ่นตายนี่ตายได้สามหมื่นวิญญาณเพิ่นลุกขึ้นมันนำไปบอกถึงบ้านที
ครับ
เออเพิ่นเพิ่นนำจากคุณบอกถูกมา
จักอยู่
โอ้อืม
แต่ว่าเงาน่ะเห็นอยู่หน้าประตู
โอ้เงาเพิ่นน่ะ
เงาเพิ่นเห็นอยู่หน้า
อืมบ่บ่เห็นเงาน้ำคน
บ่บ่เห็น
ไปเห็นแต่ทางที่ออกหน้าประตู
แม่น
เพิ่นไปลัดอยู่หันติ
ไปรับ
โอ้อืมที่แรกบอกหกสองล่างเนาะบัดที่แท้ผีบอกขนเพิ่นว่า
อ่ะเจ้
เอ้าลงแต้มมือดีเออ
ที่ โอ
มันออกหกหนึ่งกั้นบ่ล่ะ
อ่ะ
เกือบถือทั้งบนทั้งทั้งบนทั้งล่าง
อ
ได้ยินืข่าวแว่วๆว่าไทบ้านได้ฮอดสามตัวนี่จักเขาเจ้าไปซื้อจังไดวะซั่น <laughs> คือผู้บางคนเนาะโชคมีบุญมีอ่าเพิ่นก็สิตีเป็นสองหกหกสองตัวหั่นตัว
ม อืม ว่าหกสองตัวแล้วหกเก้าหกเลยแล้ว
เออหกเก้าหกว่าแล้วอืม
เนาะ เลขมีสำนันหนึ่งไหมพี่น้อง
เออ
อ่ามีแค่นั้นครับผมเนาะสำหรับ
นั่นแหละอืม
โอ้ตายยังบ่ทันได้เผา
อืม
สีเมียบ้านมื้อนั้นย่างน้ำกรดเลยเป็นบ่
ครับ
ป้าดตัว
อืม เออ
เห็นตัวเรียนเรียนเรียนเลยเป็นสัมผัสได้ได้เลยว่ามีคนย่างน้ำป้าดตัวพี่น้องมาเหียนคักเหียนแน่แท้
คือว่าปิดประตูตึ้งแล้วบ่ลูก
เออ
ครับปิดประตู
ป้าดตัว
ปิดประตูหัวปิดประตูหัวลัดแม่นบ่
ครับ
อืม
บ่ให้เมื่อ
อ่ะ
สิอยากบอกเลขหลายหั่นบ่
เออ
อ่ะ
อืม
เอาบ่เอาบ่ที่เพิ่นว่า
อืมเอาบ่เลขเอาบ่ว่าติปาดโธ่อืม
โอ้ อืม
เอาเว้าให้ฟังในลูกตอนเพิ่นย่างน้ำก้นแหม
อ่ะ
อืม
มื้อเพิ่นเอาศพมาหั้นล่ะ
เออ
บัดนี้เลยนั่งเล่นกับปู่
อืม
บัดนี้ปู่ชวนไปกินข้าว
อ่า
กินข้าวแล้วบัดนี้ก็ท่าศพมา
อ่า
กินข้าวแล้วบัดนี้พอดีศพมา
เออ
ก็พากันไปเอาข้าวไปเอาข้าวหีบกันนะ
เออพากันพากันไปย้ายศพเขาหีบ
จ้าแต่ว่า แม่นแต่ก็บ่ได้เบิ่งฝาโลงนำ
อ๋อ
คือบ่ได้สนหั้นนะ
อ่า
เออ
ที่แรกคิดว่ามันบ่มีเพราะว่ามัน
โอ
อืม
เป็นอั่นของโรงบาลนะ
้ อ่า
อืม
ที่แรกคิดว่ามันบ่มี
อืม
มันเป็นโลงชั้น
เออเออ
เออนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้ก็เลยโอ๊ยบ่เบิ่งดอกมันย้านมันบ่มีหั้นนะ
เออ
อ่า
ก็เลยเอาข้าวธรรมดา
เออ
บัดนี้ปู่นี่เลยพากันมานั่งเล่นอยู่นี่ ปู่ชวนเว้าไปเว้ามาเลยว่าโอ๊ยไปส่องเบิ่งหีบก่อนเด้อปู่ซั้น
อ่า
มาบัดเพิ่นนอนหลับ
เออ
เพิ่นนอนหลับอยู่ในครัว
เออ
ก็เลยว่า ปู่นอนหลับบ่กล้าปลุกเพิ่นหั้นนะ
เออ
อ่า
ก็เลยขึ้นเมือก่อนนะว่าซั้น
เออ
ย่างก่อนนี่มันดังกรอกหึอิหยังล่ะน้อ
อันนี้ค่ำเลยมันบ่ลูกนี่
ฮะ
ค่ำแล้วบ่นี่
ค่ำแล้วมืดแล้ว
อ
อืมื
ม
อืม
เอ้าแม่นหยังน้อเอ้อ
อืม
ไปแต่
อืม
ก็เลยย่างไปก็เหยียบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมา
อืม
โอ้โธ่
อืม
อิหยังน้อบาดนี้เนาะ
ไม่อย่างน้อเตี้ย
เสียงคล้ายๆคนย่างบ่
เออ
อืม
อืม
กอกแก๊กกอกแก๊กมากว่ะติ อืม
สิเป็นหยังดอกว่าซั้น
เออ
หรือสิว่าเจ้าของอั่นหูบ่ดีหูแว่วหั้นนะ
ร้อนบ่เตี้ย
หลอนบ่กูก็ได้
เออ
กูบ่แม่นกูหลอนบ่
เออ
เออ
บ่ได้นอนนะมันมืด
เออ
อ่า
เห็นเห็นก็พอลางลางมัว
โอ้
อืม
พ่อหมูไม้หมูไม้นี่เตี้ย
แห่งแห่งหูจักว่าเป็นคนผู้นั้นอยู่
ๆแม่น อือ
อืม
โอ
บัด้นี้แสงมันนั่นแสงอันนี้เพิ่นเสียบมามันสะท้อน
อ๋อ
ที่เห็นเอ้าเงาผู้ใดวะเงากูคืออยู่พี้บัดเงาผู้ผู้ใดซั้นเดะ
อืม
โอ
โอ้้เป็นเงาย่างน้ำก้นเลย
เป็นเงา
มีสองเงาเลย
มีสองเงาเอ้า
เอา
เงาไผวะเงากูคืออยู่พี้
เออ
เงากูตาทั้งสี่ตาเบิ่ง
อืม
โอ้โธ่
เงาไผวะ
อืม
แต่ว่าสิก้าวบันไดแล้วก็ก้าวไปปึ๊บปิดประตูปึ้ง
โอ
อื้ ม
ปิดประตูลัดเลยบ่ให้ออกเลย
ว่าโตมาเหียนคักเหียนเนี่ยแต่พี่น้อง
อืม อืม
อือลมคือบ่มีน้อว่า
อืม
ก็เลยว่าคันโตมาหลอกเราเราก็สิบ่เฮ็ด
เออ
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 เอาสิบ่เอ่อเมียนจบให้ได้เตี้ย
แม่น
อืม
ความหมายนี่
อืม
ก็เปิดออกแล้วก็ย่างไปก็
โอ้
อืม
มันลัดหน้าหนทาง
โอ
เออ้
นั่นล่ะก็บอก
อืม
อยากได้อยากเอาเลขบ่ว่าซั้น
เออ
เออ
มีอยู่บ่เอาอยู่บ่
เอาอยู่บ่เตี้ย
เออ
อือเลยว่าฮ้วยเอาตั่วตัวใด
เออ
เออ
ก็เก้าสองหก
เออ
อืมอืม
กับหกสอง
เออ
อุ๊ยบ่เชื่ออย่ามาหาตั๋วกันเถาะ
เออ
เลยว่าจั่งซี้
อืม
อืม
นั่งเอะใจเจ้าของอยู่เดะเอ้ากูคือเว้านำผีได้วะ
โอ
เออคุยกั้นรู้เรื่องเลย
เออ
เออ
อุ๊ยบ่เชื่อไปเปิดเบิ่งเถอะแม่อยู่ฝาโลงเปิดมันมีอยู่บ่ว่าซั้น
ฟาดท่าท่าให้เปิดฟ้าโลงเลย
โอ้ แม่น
โอ้
โอ้มีอยู่ซั้นบ่อยู่
เออ
บ่เชื่อก็ไปเบิ่งกันแล
อ๋อ
ก็แม่นอีหลี
อืมแม่นอีหลี
แม่น
โอ
ปา
้
ดเปิดฝา
นี่
ผีท่าให้ไปเปิดฝาโลงเลย
เออ อืม
ปาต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 าปาตาโต
คือ วังหันเนาะเออแห่งว่าเข่าตรงๆ
พี่น้องเอ้ย ตรงๆเลยอ่ะ
เออคือเก้าหก
อ่า
เข่าตรงๆเลย
อ
เออืแล้วก็
มพี่น้อง กดรอไว้
บอกหกสองลาง แต่ว่าเพิ่น
อ่า
เพิ่นก็เลยอ่าบอกว่า
อืม
จักมันสิเป็นบนเป็นล่างบ่ติ
อืม
เอาอันนี้คือน้องไผ่ครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผมเอาหลักฐานยืนยัน
อ่า
ให้ ไม่ใช่ล่ะโอ้อยู่นี่อืม เอา หลักฐานยืนยันของน้องไผ่นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่า บอก ผีน้ำบอก ฮอดบ้านเออ ลงให้เต็มๆนะครับ เอฟ ซี ครับอันนี้คือของน้องไผ่ อ่าสองตัวที่แรกเน้นลาง
อ่า
นะครับเนาะบาทนี้ผีบอกคนคนบอกขึ้น
อ่า
คนที่ใดทั้งบนทั้งล่างผู้บางคน ได้ฮอด
อ่ะ
สามตัว
สามตัวพอแล้ว
อืม เพราะว่าผู้บางคนก็ว่า มันเป็นเก้าสองตัวก็ได้เป็นหกสองตัวก็ได้ว่าท่านว่ามันมีเก้าอยู่แล้วมีหกก็ได้ผู้บางคนเก้าเก้าเก้าหกผู้บางคนก็หกหกเก้า
อืม อ่า อื ม
ได้ฮอดสามตัวครับพี่ผม
อืม
ได้ อ่าได้โต๊ดว่าท่านว่านะครับเนาะส่วนหลายได้โต๊ดครับพี่ครับผม
อื ม
อันนี้หลักฐานยืนยันของน้องไผ่นะครับเด้ออืมแห่งว่า
อืม อืม
อ่า ผี นำไปบอก
อืม
ฮอดบ้านครับ เอฟ ซี ครับผม ติด ว่า บัดนี้ นำมาอีกบ่ลูกบ่บอกอีกบ่
ก็ ฝัน เมื่อคืนนี่ฝันแต่เห็นงู
ฝันเห็นงู
ก็ส่ำ ส่ำนั้น
อืมฝันเห็นงูอย่างเดียว โอ้ อืม บ่คันเห็น ยังได้กันไอ้เห็นเห็นงูซื่อๆนี่บ่ลูก
เห็นงู
อืม
ก็เพิ่นมาบอกว่าไปก่อนเด้อก็ส่ำนี้ก็แล้วเลย
โอ้งูมาบอก
เพิ่นนี่มาบอก
ผู้นี้มาบอก
ว่าไปก่อนเด้อว่าซั้นเลยว่าเออ เลยว่าไปซั้นดอก
โอ
เพิ่นก็ไปเลย
้ ผู้นี้มาบอกว่าไปก่อนเด้อบัดนี้
เออ
โอ้โธ่ เพิ่นฮู้ว่าเพิ่นตายแล้ว เพิ่นก็เลยมามาล่า
อืม
อืม โอ้โธ่ มาล่ำมาล่าคือไปเดียวแท้คือบ่บอกอีกจักสองงวดเนี่ย
อืมหลังจากเลขออกไปพี่น้อง
อ่า
ตองวดมาเลยเพิ่นว่า
อ่า
เมื่อคืนก็ฝันเห็นเพิ่นอีกแม่นบ่
ฝันเห็นงู
เห็นงู
อืม
งู งูดำนี่บ่คืองูเขียวงูเหลือม
งู งูเขียวงูเหลือมงูเห่าไปจั่งซี้แหม
อืม โอ
เออ้ โอ้เพิ่นมาหา
เต็มเรือนย่า
ฮะ
เต็มเฮียนยา
เต็มเรือนย่า
เต็มเฮียนเลย
เต็มเรือนเลย
โอ้
ปาดมัน
ว่ามีแต่ตัวใหญ่ใหญ่
เออ
เอา
ทางนอกตัวน้อยทางในทางในเรือนมันมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่
ปาดตัว
โอ้โห งูเข้าบ้าน
อืม
อ
โอื
ม้
มีแต่ตัวใหญ่บัดนี้
อืม
จากบ่มีผู้ใดอยู่หั้น
อืม
ว่าสิไป อั่น หาเพิ่นหั้นนะ
เออ
อ่ะ
ไปย่างไปฮอดเรือนเอาบู๊ย งูมาแต่ไสซั้น
งูเต็มเลย
โทษโทษโทษ
บัดแต่ ปู่ก็บ่อยู่ย่าก็บ่อยู่
เออ
อืม เป็นเฮี้ยนงูเลยตัวนี้
อือ
งูอาศัยอยู่
ปาดปาดปาด
บัดนี้เลย อั่น มันถือ อั่น อันนั้นแหม
ฮะ
เขาเอิ้นหยังเกาะ
ไม่กวดบ่
บ่ มันเป็น เป็นคือจั่ง อั่น ไม้เท้านี่แหม แต่มันมี อั่น หัวนี่แหม เขาเอิ้นไม้ตะพดบ่
โอ
โอ
เอ้อ
อืมอื้ ม
จักบ่รู้ว่ามาว่าเอามาแต่ไส
อืม
อ่า
ก็หยิบมาแล้วก็ไล่
เคลียร์งู
ถือใส่
เสียงูออก
บ่ถือใส่มันมันก็หนีนี่
โอ้ โอ
โอ้
เอาได้ไปสิมันหนีเลย
้
เออ ซี้มันหนี
โอ
ก็เลยกวาดอ้อกกวาดออก
อ่
อืม
ย่างเข้าไปส่องในเรือน
า
อืม
ก็ไปเห็นงู
โอ้
งูใหญ่
งูใหญ่เลยบาดนี้
โอ้
ใหญ่ขดตัวอยู่ในห้อง
โอ
อืม้ โอ้
อยู่จั่งซี้ล่ะ
ยกหัวเลย
โหโว้เลย
เออ
โอ้โห
ก็จิว่าป๊าคันแม่นงูซุมนี้มันคือมันคือสิมาเฝ้าตัวนี้น้อว่าซั้น
เออ
เออบริวารเพิ่นติ
เออ บริวารเพิ่น
อืม
อืม
บัดนี้จั่งใดสะดุ้งตื่นขึ้นมาในหัวนี่คิดพ้ออันนั้นเลย
ฮะ
อั่น พญานาคใน อั่น ปราสาทพระวิหาร
โอ
คือ้จั่ง อั่น ในหนังนาคีน่ะ
โอ
เออ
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 คิดพ้อตอนที่เป็นหินแดง
้
โอ
อ่า
นั่น้ล่ะ
อืม
คิดพ้อตอนนั้นเลย
เออ
อยู่ซื่อก็แวบมาในหัว
โอ
อ่า
้
เลยว่า อู้ เนาะ
อืม
สาธุ
โอ้
อ่า
ปัดหัวมันนอน
ยกมือใส่หัวเลย อ่าเพิ่นมาหาว่าติ
อือ
บ้านเด็กที่ยาอะไรลูก
จักผู้ใดบุนี่ บ่ได้ถามเพิ่นเลย
อืม ไม่ได้ทำหลังนี้บ่
หลังที่ผมไปกินข้าว
โอ้หลังเนี่ย โอ
อื้มบ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะป่านนี้
เออบ้านที่เท่าไหร่เนาะบ้านเนาะ
อืม
อ๋อ
อ่า
สอบถามบ้านเด็กทีเดี๋ยวสิขึ้นให้
อ่า
ร้อยไว้ให้เนาะอืมเพราะว่าหูเข้าบ้านเด้
อ่า ว้ายมันดีแล้วตัวน่ะ
เออ ว้ายโศกใหญ่แล้ว
อ่า
อืม
งูเต็มบ้านอยู่
เอองูเต็มบ้านเต็ม เฮียนอยู่มีฮอดพญานาคใหญ่ขึ้นมา
อ่า
อืม
อื
อ๋อ
ม
ครับผม คือ
เอาก็เป็นสุดตองวดเนาะ
ครับผม
สำหรับน้องไผ่เดี๋ยวบ้านเลขที่เดี๋ยวจะตามให้พี่น้อง
ครับ เออครับผม
เนาะเปิดฝันนั่นสั่นละ ต่อผู้เอ่อ ผู้ผู้เพิ่นมาให้เปิดฝาโลกให้เนี่ยเผาแล้วแมันบ่
พอแล้ว
เผาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เออ
บ่มาอีกแมันบ่นี่
บ่
มีแต่ไปก็เด้อติ
โอ้ โอ้มาสั่งแล้ว
ไปก่อนเด้อ นั่นธาตุเพิ่นขาวขาว
โอ้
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 นั่นข้างข้างกันสีชมพู
เย่
ข้างข้างสีชมพู
เขา
โอ้
ดูเขาทาดแล้ว
นี่ นี่เขาทาเขาทาเรียบร้อยแล้ว
ดูเขาทาดแล้ว
ถ้าเรียบร้อยแล้ว
ป้าตัว
อืม
ไปก่อนไปพี่น้อง
อ่า
เอาสำหรับแนวทางก็
ครับผม
คือว่าบ้านเลขที่นี่
ครับรอติดตามบ้านเลขที่
รอรอติดตามครับผมเนาะ
ครับผมอืมครับผมอืม
เอาขอบคุณน้องไผ่หลายครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
เอาสั่นละพี่น้อง คือชุดต่องวดครับผม